ฮัลโหลสวัสดีนะจ๊ะทุกคนนะ วันนี้มาอยู่กับ G Slot อีกเหมือนเดิมนะ วันนี้มาอยู่กับเกม Dreams of Macau นะ มาเพื่อเป็นการเสียเวลาใส่ไปเลยจ้าไม้20นะ ทุน 1,000 ปังไหม อุ้ย มาคิวคิวคิวนาฬิกาก็ได้อะไรก็ได้พี่จังหวะนี้ เฮ้ยยังไงสิ ยังไงสิ อุ้ยอุ้ย เฮ้ย scatter จะเข้าไหมทุกคน เฮ้ย มาว่ะ เข้าไหมล่ะ เข้าไหม จังหวะนี้อุ้ยคนมันจะปังนะทุกคน โอ้โห จังหวะนี้6 <laughs> ได้6,000น้ำตาจะไหล มา ขอหนักๆ จุกจุกเอ้ย จุกจุกมา จุกจุกโอ้ย ขอแลมโบ ขอแลมโบ1คันนะ เอ้ย อุ้ย อุ้ย อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ นี่อย่าได้หยุด อย่าได้หยุด ฮือ อื้อฮือมาจน มาจะไปโอ้โห คูณ6นะจ๊ะตอนนี้ เอ้ย มันต้องอย่างนี้ดีวะ อุ้ย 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 ลูกเต๋า ลูกเต๋ามาเฮ้ย เอ้ย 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 ยังมีหวังนะจ๊ะ ยังมีหวังนะพี่ อุ้ย ยังไง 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 เป็นไงล่ะ โอ้โห มาแล้วนะ มาแล้วนะ อุ้ย ดอกนี้824แล้วนะ มันมา เฮ้ย เฮ้ย 10กระเป๋า โอ้โห กระเป๋าจ้ะ กระเป๋าตังเต็มเลยนะจ๊ะ โอ้โห จังหวะนี้ บึดบึดบึด โอ้โห โอ้โห ดอกนี้มึง โอ้ยวายมาจ้าทุกคน อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย คิว คิว โอ้โห เต็มตีน เต็มตีน เอ้ย ดอกนี้ 3,666 นะจ๊ะ โอ้ย โอ้ my gosh โอ้ my gosh โอ้ย 10 คูณ 18 นะจ๊ะ ตอนนี้ยังไง อย่าได้แผ่ว อย่าได้แผ่ว โอ้โห มา เฮ้ย เฮ้ย อย่าเงียบนะ โอ้ย สุดสวย สุดสวยมานะ ทำไมสุดสวยมาโดดเดี่ยวเดียวดายอย่างนี้ล่ะ เอ้ย โอ้ย เหลืออีก3ทีสุดท้ายของเรา เฮ้ย โอ้โห ขอเหอะ ดอกสุดท้าย เอ้ย ยังไงจ๊ะ มาจ้ะ คิว คิว โอ้ย ไม่ให้หน่อยวะ เสียดาย 4,979 นะจ๊ะ โอ้โห อุ้ย ดอกแรกเป็นไง ดอกแรกยังขนาดนี้ อุ้ย อุ้ย มาไหม มาไหม ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย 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 ต้องมาแล้วนะ ต้องมาแล้ว โอ้ย โอ้ย อุ้ยยังไงจังหวะนี้จังหวะ หลุดไปนะ ขอซื้อเลยนะทุกคน เอ้ยเท่าไหร่ดีวะ สองจิตสองใจ มาไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ มา มันต้องปังนะถ้ามึงไม่ปังนะมึง สุกิ 3,000 นะทุกคนมันลุ้นอุ๊ยโอ้ยมา ดื้อนะดื้อนะดื้อนะพี่อุ้ยโอ้โหจังหวะนี้เคละหนึ่งเคละหนึ่งมาโอ้ยโอ้ยพี่สาวคนสวยกับนาฬิกาหรูของเธอนะ <laughs> ดอกนี้โอ้ย เต็มตีนทุกคนยังไง ยังไงอย่าไปยอมโอ้ยคิวไม่มานะเฮ้ยดอกนี้ super mega win นะทุกคน 5,642 โอ้โหคุณพระ โอ้โหดอก นี้แค่เริ่มต้นก็ 5,000 แล้วนะทุกคน โอ้โห อุ้ยไม่เข้าวะอุ้ย พี่คนสวยทำไมไม่มาด้วยกัน เฮ้ยให้แค่นี้เหรอ เฮ้ย ถามจริง อือฮึอุ้ยโอ้โหเสียวไส้เลยทุกคน เสียวไส้เลยนะอย่างนี้ เฮ้ยขออีกหน่อย อีกหนึ่งอุ้ยมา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 10 10โอ้โหหนึ่งทีสุดท้ายจะมาไหม อุ้ยหนึ่งกรุบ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 อุ้ยอย่าขอลูกเต๋า ขอลูกเต๋าอุ้ยมาแล้วจ้ายังไงสิ โอ้ยไปจ้ะ 6,400 นะได้มา 3,000 ได้มา 3,412 บาทมันดื้อมันดื้อ ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้นะจ๊ะ มาจ้าไปกันต่อ มันอุ้ยมันก็ได้นะทุกคนว่าไม่ได้นะยังไงสิ ยังไงสิโอ้โหดูสิ ดูสิคะโอ้โหมาจ้ะ โอ้โหอุ้ย รถหนึ่งคันสวยๆโอ้โห วิไหลไม่ไหวนะ โอ้ย940เลยนะจ๊ะดอกนี้ อย่าไปโอ้โหดูพี่สาวทำไมไม่มาด้วยกันดูดิ เฮ้ยมา อะไรก็ได้อุ้ยนี่ไงนี่ไงเคไหมเคไหมโอ้โหไอ้เหี้ย ไม่ลงเฉย จังหวะนี้บึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย อุ้ย ยังไง อู้ มาจ้ะเจว่ะเจแน่นอนเต็มตีนโอ้โหดอกนี้เต็มตีนเต็มตีนมาจ้ะโอ้ย เสียงหาย อือ อือ อู้กระเป๋าจ้ะ จัดมา2 ล้านบาท จัดมาให้พี่ค่ะน้อง โอ้โห ยังไง บึบกระเป๋าอีก มา โอ้โห ดูความไหลนะจ๊ะ โอ้โห ดูความไหล625โอ้ย เฮ้ย ไม่ได้แทบไม่ได้หายใจนะ มา อุ้ย ดูดิ คุณพี่ไม่เคยจะนัดกันมาเลยนะ ยังไงจังหวะนี้อุ้ย มาจ้ะ มาสิคะ มาสิคะ โอ้โห scatter จะเข้า อุ้ย อีกอันเดียวเท่านั้น เหมือนมันจะมาอยู่นะ scatter นะ เฮ้ย อ่ะ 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 อ่ะสิ โอ้โห เฮ้ย เงียบแล้วเหรอ เงียบแล้วเหรอพี่ อย่าเพิ่งรีบร้อนดิ อุ้ย อู้ อู้หูวายอย่างแจ่ม วายอย่างแจ่มจ้ะ โอ้โห ดู วายโคตรสวย โอ้ย ดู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 เฮ้ยเฮ้ยอีกไหม อีกไหม อีกไหม โอ้โห 1,300เลยนะจ๊ะ ว่าไม่ได้นะ อุ้ย มาไหม พี่มาไหม โอ้ย ไหลไม่ไหวทุกคน ไหนดิ เอ้ย อุ้ย scatter ว่ะ จากโอ้ย อย่านะ อย่านะ อย่าทำอย่างนี้นะ อย่าทำอย่างนี้นะ คิ้ว คิ้ว โอ้ย มา อย่าได้ อย่า อู้ มาจ้ะ มาจ้ะ โอ้ หยุดทำไมอ่ะ หยุดทำไมพี่ อุ้ย เฮ้ย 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 ขอละ อือหือ บึบ บุ๊บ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 โอ้โห สาวๆไม่ถูกกันใช่ไหม แยกกันอยู่ตลอดนะ อุ้ยหมาเจว่ะอุ้ยยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะโอ้โหโอ้โห มาค่ะพี่ มาโอ้ยเต็มตีอุ้ยนาฬิกา นาฬิกาไม่ต้องยืมอุ้ยมาไหมทุกคน ลงเหอะ ลงเหอะเอ้ยโอ้ยดอกนี้ทุกคน13,800อุ้ย80นะ โอ้โหคุณพระ อือหือ scatter เยี่ยนิดเดียวไม่เข้านะ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยไม่กล้าเล่นเลยว่ะ ไม่กล้าเลย โอ้โห อีกขออีกเศษนี้แล้วกันนะทุกคนนะ อุ้ยโอ้โหนาฬิกาอีกแล้วเต็มตีนอุ้ย พอเลยทุกคนขนาดนี้นะ20,000นะทุกคน โอ้ยไม่ธรรมดานะโอ้โห ยังไงก็กดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะจ๊ะมา สำหรับวันนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะตัวเองจุ๊บ